สวัสดีค่ะ อุมามา Channel จากเพื่อนๆจากช่องแซนด์วิชพารวยจ้า วันนี้แม่จะชวนเพื่อนๆทานหอยดองจ้า กับผักลวกแน่นๆเลยจ้า มีหอมหัวหอมนะจ๊ะ มะระขี้นกจ้า ผักกวางตุ้งแตงกวาแตงโมจ้าเพื่อนๆจ๋ามาทานด้วยกันนะจ๊ะ แล้วก็ปลาทอดกรอบจ้าซื้อมาให้ลูกสาวและแม่ทานด้วย มาทานกันเลยนะจ๊ะหอยดองแซ่บๆเด้อ เสียงรถดังหน่อยนะคะ แซ่บๆกันเลยจ้า อร่อย หอยดองแม่กลองจ้า คุณยายมาขายเองจากแม่กลองเดือนละครั้งค่ะ น้ำแซ่บๆ อร่อยมากเลยจ้ะ ในรอบ1 ปีแม่เพิ่งกิน1 ครั้ง หาทานที่แบบสดๆอร่อยๆยากจ้ะ แม่ไปได้มาที่ตลาดคุณยายมาขายเดือนละครั้งค่ะทุกวันศุกร์ หอยดองแซ่บๆจ้ะเพื่อนๆจ๋า กินข้าวคำโตเลยจ้ะ แซ่บ อร่อยมาก วันนี้ลูกแม่ทานไข่ดาว2 ฟองแล้วก็ปลาทอดจ้ะ ปลานิลทอดจ้ะ อร่อยมาก หอยดองแม่กลองหอยดองนครปฐมอะไรพวกนี้อร่อย แม่เห็นคนไปรุมซื้อแม่ก็ซื้อบ้าง นี่จ้ะหอยดองแม่กลองจ้ะ หอม ดอกแคร อร่อยมาก แซ่บเลยจ้ะเพื่อนๆ แตงกวาจ้ะ มีแค่ผักต้มผักลวกผักสด กินกับยำหอยดองอิ่มแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องหาอะไรมาเพิ่มแล้วจ้า มาทานด้วยกันนะจ้าหอยดองแซ่บๆกินกับผักลวกผักต้มจ้ะ อร่อย น้ำหอยดองแซ่บแบบ วันนี้ตลาดนัดใหญ่รถเยอะเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้ากำลังเก็บร้าน บ้านที่แม่อยู่มันเป็นทางลัด ทางลัดออกถนนนะคะ ถนนใหญ่ หอยดองแซ่บแซ่บกินกับข้าวเปล่าร้อนๆนะจ๊ะผักลวกผักต้มนะจ๊ะผักสด อร่อยแซ่บหลายจ้ะเพื่อนๆจ๋า น้ำลายจะไหลน้ำลายแตก มาหาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า อร่อยมาก อันนี้ลวกมาแล้วเปรี้ยวไม่เยอะค่ะ เหมือนน้ำมันออกคายไปเยอะความขม ขมไม่เยอะแล้วค่ะเพราะว่าไปลวกมาแล้ว ถ้าไม่ลวกอาจจะขมปี โอ้ข้าวเปล่าแม่เต็มจานเลยนะจ๊ะพูนๆเลยนะจะหมดแล้วค่ะ เจอหอยดองเข้าไปกับผักลวกผักสดผักต้มแซ่บจ้ะ อร่อยมาก หัวหอมค่ะ ไม่ขม หวาน อร่อยมากเลยเพื่อนๆจ๋าลูกนี้น่าจะซื้อมาเยอะหน่อย แม่กลัวท้องไส้ไม่ค่อยดีเพราะพรุ่งนี้วันเสาร์แม่ไปขายของด้วยแม่ไปขายแซนด์วิชกับน้ำพริกกากหมูนะจ๊ะพรุ่งนี้วันเสาร์จ้ะ ใครอยู่แถวดอนเมืองแถวกองพันไปอุดหนุนแม่ได้นะจ๊ะแม่ขายอยู่หน้ากองพันจ้ะสมภาดอนเมืองจ้า ต้องเดินหาเอานะจ๊ะแม่ไม่มีที่ประจำจ้ะ แล้วแต่เขาจะให้ตั้งตรงไหน ใครเจอแม่ไปทักได้นะ แม่จะขายแซนด์วิชแล้วก็น้ำพริกกากหมูจ้ะ หอยไม่คาวเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าหอยสดแซ่บอร่อยมาก ตัวอวบๆยำก็อร่อยไม่ยำก็อร่อยจ้ะเพื่อนๆจ๋ารสชาติดี อร่อยค่ะ ของคุณยายที่สมคำล่ำลือ อร่อยมาก หอยดองค่ะเพื่อนๆจ๋า กินกับผักลวกผักสดจ้า หอม กินหอมไปขึ้นจมูก ช่วยไล่ลมไล่อากาศให้สดชื่นจ้ะ แซ่บมากเลยเพื่อนๆจ๋าข้าวจะหมดแล้วแม่ตักข้าวมาเยอะมาก อร่อยอ่ะ อร่อยอร่อย แม่ซดน้ำหอยดองนะ อร่อยมาก หมดแล้วจ้ะเพื่อนๆจ๋าแม่ลาไปก่อนนะจ๊ะชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าขอบพระคุณมากๆค่ะแม่ลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะมาแซ่บด้วยกันนะจ๊ะ